สวัสดีครับเพื่อนๆ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MENAT Channel เมื่อพูดถึงอุทยานแห่งชาติ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ห่างไกลจากชุมชน แต่ก็ยังมีสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากตัวเมืองไม่มาก และตั้งอยู่ในอำเภอเมือง วันนี้จะพาไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ รับอากาศอันบริสุทธิ์ ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายของพวกเรานะเพื่อนๆ วันนี้ขออนุญาตเช็คอินที่นี่นะฮะ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ วันนี้เราจะนอนที่นี่หนึ่งคืน กางเต็นท์แล้วก็จะเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตามผมมาได้เลยนะครับ จะสนุกสนานแค่ไหน ไปดูกันเลยจ่ายค่าธรรมเนียมปะครับ
ค่ะ อันนี้พักไหมคะหรือไปเที่ยว
พักครับ
อ๋อขอชื่อขอเบอร์ค่ะเขียนเลยจ้ะ
ครับ
เขียนชื่อก่อน มากี่ท่านคะ
สองครับ
เอาเต็นท์มาเองเนาะ
เอาเต็นท์มาเองครับ
โอเค
ฝนตกไหมครับ
ฝนไม่ตกค่ะตอนนี้ คืนเดียวเนาะพี่
ขึ้นเยอะ
อ่าจ้ะอันนี้ไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกัน
รอสักครู่นะคะ
จ้าพี่น้ำตกอ่ะเราเข้าไปอีกลึกไหมอ่ะ
เอ่อ
ถ้าเดินเข้าไป
ไปถึงอะค่ะ สิบเก้ากิโลตามเส้นเหลืองค่ะ แต่ถ้าน้ำตกอะค่ะ
เออหนูเดินอ่ะวันนั้นน่ะหนูมาเที่ยวตรงนั้นแต่หนูเดินเข้าไปแล้วแบบ
สองกิโลจ้ะสองกิโล
มัน มันดูเวิ้งว้าง <laughs> เดินกลับ
ใช่ถูก นักท่องเที่ยวต้องไปเองจ้ะ
มัน มันมันดูแบบเฮ้ยมันจะมีน้ำมันจะต้องเดินทางนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันโซนมันลูกทุ่งหน่อยอะโซนเนี้ยมันลูกทุ่งหน่อยอะค่ะ มันแต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่แนะนำก่อนเที่ยงใช่
มันก็รกๆหน่อยแต่ว่าก็เดินเข้าไปถึงใช่ไหม
ได้ค่ะ ขอชื่อออกไปเสร็จค่านอนตามเส้นรอยปะเลยจ้ะ
ครับ
วันนั้นหนูเดินเข้าไปแบบแล้วมันไปกันสองคนเนาะ
จ้ะ
จะไปต่อแล้วก็พอแค่เดินกลับอีก
แค่พอแค่นี้ใช่ไหม
ทางไม่ชัดเจนนะ
ใช่มันดูแบบไม่ชัดเจน
มันมันข้ามลำคลอง ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็ไปล้อไปตามลำธารใช่ไหมครับ
แล้วมัน ใช่แล้วมันก็เดินแบบมันรกอะพี่มันเหมือนไม่มีคนเดินอะเออเราก็
ถูกถูกถูก เขาก็ไปเรื่อยๆพอมีมีไม่หลงแล้ว
อืม แต่ไม่หลงเนาะ
เออนั่นแหละหนู
ค่ะจะเข้าออก
อ่า
ก็เลยแบบ
ทางเดียว
เดี๋ยวเที่ยวเนี้ยมาเดี๋ยวไปที่อีกที
เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบค่ะค่าเข้านอนรวมรวมแล้วจ้ะ
หนึ่งสิ
อันนี้จะไปใช่ไหมครับ
ใช่กะว่าจะไปเที่ยวนี้จะต้องไปให้ถึง
ร้อยสามสิบอยากได้ตังค์ ค่ะพอดีอ่ะ
ครับ
จ้ะอันนี้ร้อยสามสิบ
อันนี้อยู่หน้าไหนครับเนี่ย
หน้าสิบเจ็ดเปิดเลยจ้ะจ้ะเรียบร้อยค่ะค่าเข้าค่านอนรวมแล้วค่ะ
ครับ
ค่ารถสามสิบต่อคนต่อคืนค่ะ
ขอบคุณครับ นี่กฎกติกามารยาทนะฮะ เวลาเปิดปิด ตีห้าสองทุ่ม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับ นี่ด้านบริเวณทางเข้า <laughs> ครับพี่
น้องหมาน้องแมว
ครับ
น้องหมาน้องแมวจะหลงไปหน่อย
<laughs> อ่าลุยเลยครับ ทางขึ้นที่จะไปอุทยานไปที่บริเวณลานกางเต็นท์ของเราก็จะเป็นป่าๆแบบนี้นะครับ สองข้างทางก็จะรกนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝน ต้นไม้ก็แข่งกันเจริญเติบโตงอกงาม ก็จะรกๆหน่อยครับ ไม่ต้องตกใจครับ ขับรถไปเรื่อยๆ อากาศกำลังดีนะตอนนี้ เรามาถึงกันในช่วงตอนเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่าๆนะ ก็วันนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่บ้างนะ เพราะปกติแล้วในวันธรรมดาเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่ วันนี้ก็อาจจะคึกคักขึ้นบ้างนะ วันหยุดสุดสัปดาห์ มาถึงแล้วนะฮะบนลานกลางเต็นท์ลานชมจันทร์ เออลานชมดาว ลานอะไรนะชมดาวหรือชมจันทร์ ลานกลางเต็นท์ลานชมดาว ทางขึ้นมานี่ก็ค่อนข้างจะชันนิดนึง รู้สึกว่ารถขึ้นมาเนี่ยจะอืดๆไม่ค่อยมีแรงต้องใช้เกียร์หนึ่ง ค่อยๆขึ้นมานะครับพอแต่ว่าความสูงก็ไม่เท่าไหร่นะหกร้อยกว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลเที่ยงกว่าๆยังไม่ถึงบ่ายดีฮะ บริเวณลานก็ยังมีพื้นที่อยู่เหลือเลยนะนี่ให้เลือกอยู่สองฝั่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่วิวมองไปในเมือง ฝั่งด้านนี้ด้านทิวเขานะด้านฝั่งทิศตะวันออกผมจะเลือกตรงนี้แล้วก็จะเลือกเอา กลางบริเวณใต้ร่มไม้ตรงนี้นะฮะเพราะว่ามีต้นไม้เนี่ย จะได้แขวนเปไปเลยในตัว กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวสรุปกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ จากที่ทำการอุทยานด่านเก็บค่าธรรมเนียมขึ้นเขามาประมาณสัก สองถึงสาม กิโลจะมาถึงทางแยกเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาลานกลางเต็นท์ลานชมดาว พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยเข้ามาอีกระยะทางประมาณอีกสองกิโลเศษๆนะครับ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะฮะทางทางดินแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีมีฝนมีน้ำลงมาเนี่ยรถเล็กหรือว่ารถใหญ่เนี่ยก็อาจจะติดอาจจะเดินทางเข้ามาไม่ได้ตรงนี้ก็จะห่างจากสำนักงานมาห้าร้อยเมตร อาจจะต้องเดินเท้าต่อเข้ามาแต่ตอนนี้สามารถขับรถเข้ามาได้ด้านหน้าผม ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์แล้วด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานแรกนะอยู่กับเนินเขาอีกเนินหนึ่งวิวจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ จะมองลงไปเห็นเมืองเพชรบูรณ์นะ วิวประมาณนี้ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะ ขับขึ้นไปบน ยอดเขาอีกยอดหนึ่ง ขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะไม่ไกล ตรงนี้ก็กางได้นะ ก็จะเป็น เชิงเขา เป็นหลั่นๆเป็นชั้นขึ้นไป ก็เลือกจุดกลางกันได้เลย เนี่ยครับตรงนี้ก็เพิ่งเทปูนมาใหม่นะ เพิ่งเทปูนใหม่ สำหรับขึ้นเนินเนี่ย สามารถ ขับรถขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆ ห้ามก่อกองไฟงดใช้เสียงหลังเวลาสามทุ่มครึ่ง อันนี้ก็ศาลานั่งพักชมวิวงดใช้เสียงนะครับ แล้วขวามือก็จะเป็นห้องน้ำห้องสุขา แบบ ก่อสร้างชั่วคราว ข้างล่างนะข้างบนก็แบบถาวร เดี๋ยวเรามาชมวิวตรงศาลานี้ ตรงจุดนี้เขาจะห้ามกางเต็นท์นะเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวม นี่เป็นห้องน้ำแบบที่สร้างไว้ชั่วคราวนะ ตรงนี้ก็จะมีแบบ โถส้วมไว้ ให้ใช้ น้ำก็ น่าจะเป็นน้ำจากธรรมชาตินะ แต่ว่าขุ่นหน่อยนึง น่าจะ ใช้สารส้มนะฮะ แกว่ง แต่ว่ามีก๊อกให้ใช้นะในนี้ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็มีอยู่สี่ห้อง ส่วนห้องถาวรนะ อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวลองไปดูกันสักหน่อย ตรงนี้เป็นอ่างล้างภาชนะไปดูด้านใน มีที่แขวนเสื้อนะ นี่นะถังน้ำที่เจ้าหน้าที่เขาบรรจุจากข้างล่างนะฮะ แล้วก็ขนขึ้นมา เอาไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวที่ด้านบนนะครับ ก็ค่อย ทยอย ขนใส่รถมาเติมตรงนี้ เนื่องจากว่าที่นี่เป็นพื้นที่สูงนะ ระบบน้ำประปาไม่สามารถที่จะสูบขึ้นมาใช้ได้ นี่ทางลงลงด้านนี้ลานชมดาวอุทยานแห่งชาติตาดหมอก ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเช็คอินแล้วนะครับ จุด จำหน่าย สินค้าให้กับนักท่องเที่ยวก็จะเป็นของกินของใช้เล็กๆน้อยๆใช้บริการได้ตรงด้านนี้ นี่ครับลานจอดรถ ตอนที่ยี่สิบแปดนี่ครับกางเรียบร้อยแล้วพี่ด้านนู้น ออกมาถ่ายรูปรอบๆฮะ อ่ามีอะไรนะพาสวูดอะไอ้วูดวูดอะไรนะ ให้เล่น อุปกรณ์วัดปริมาณน้ำฝน ถ้าฝนตกลงมาถึงระดับตรงนี้แล้วสีแดงก็เตรียมตัว อพยพหนีฮะตัวใครตัวมันเลยนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ยังฝนยังไม่ตกนะครับ นี่เต็นท์ผมฮะกางเรียบร้อยแล้วทางอุทยานก็มีนะครับ มีให้เช่าก็ไม่ต้องเตรียมมานะฮะเช่าของอุทยานก็ได้นะบรรยากาศอีกด้านหนึ่งครับ ก็อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะ มองออกไปเห็นในเมืองตรงนู้นน่าจะเป็นเพชรบูรณ์นะ เขาค้อนะฮะบรรยากาศอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะจำกัดด้านบน แต่ก็เงียบสงบนะครับ แผนการที่จะไปเดินเที่ยวน้ำตกนี่ก็คงจะไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงเศษๆแล้ว เพราะจะต้องเดินทางไปอีกสิบกว่ากิโลนะ ก็ช่วงคงต้องใช้เวลาแล้วก็ กว่าจะเดินเข้าไปในน้ำตกอีกแล้วเดินกลับอีกก็คงจะมืด น่าจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ภารกิจของผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งจ็อกกิ้งบริเวณรอบๆลานกางเต็นท์ที่ทำการอุทยานเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า จะได้ระยะทางเท่าไหร่ถ้าไม่มืดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับมา ชมพระอาทิตย์ตกบนลานกางเต็นท์นะครับ วิ่งขึ้นเนินนะ หอบนะครับ ผมวิ่งมาถึงตรงทางแยกตรงนี้ขึ้นไปบริเวณลานกางเต็นท์ลานชมดาว ถ้าขึ้นนะฮะต้องไปทางนี้ ส่วนทางลงก็จะลงอีกทางหนึ่งเป็นวันเวย์ เจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถวิ่งออกกำลังกายได้นะครับปลอดภัยแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีอาจจะเจอพวกกระทิง กวางอะไรพวกนี้ส่วนช้างนี่โซนนี้ก็ยัง ไม่ขึ้นมานะจะอยู่บริเวณแถวแถวน้ำตก ขึ้นเนินครับ โอ้ สุด สุดสุด สุดยอด สุดยอดสุดยอดสามสุดยอดขึ้นเนิน เอาสู้สู้ผมกำลังวิ่งเข้าไปในซุ้มอุโมงค์ต้นไม้ด้านหน้านี้ด้านในก็จะ เดินเข้ามาก็จะครึ้มมืด ข้างหน้าก็คือบ้านพักของทางอุทยานหลังขนาดใหญ่เลยสามารถมาอยู่ได้ทั้งครอบครัวเลยบรรยากาศ อยู่กลางป่า มาใช้บริการได้นะบรรยากาศเงียบสงบแน่นอน พูดถึงเรื่องความเงียบ ตอนที่ผมเดินทางมาถึงลานกลางเต็นท์เนี่ย ก็ได้จัดแจง กางเต็นท์ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผูกเปนอนนะครับ บรรยากาศตอนนั้นเนี่ย มีเต็นท์อยู่สี่ห้าหลัง เงียบสงบ มีแต่เสียงธรรมชาติ ปรากฏว่าพอนอนพักไปได้สักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ มีเต็นท์ มีสมาชิกขึ้นมาใหม่ ประมาณสักสี่ห้าเต็นท์ มากันแบบครอบครัวเพื่อนฝูงนะฮะ ก็จะล้อมเต็นท์กัน ก็มาเล็งๆอยู่ข้างเต็นท์ผม ตอนมาที่แรกก็เสียงดังแล้วล่ะฮะโชคดีที่ไม่ได้มาเลือกกลางข้างๆเต็นท์ผมนะถัดล่นไปอีกระยะหนึ่งคุยกันเสียงดังมากเลยนะฮะจากที่เคยเงียบกริบเนี่ย พอมาเสียง กลุ่มคนพวกนี้เข้ามาเนี่ย เสียงดังก็เลย ผมออกมาวิ่งดีกว่านะฮะฝาก เห็นใจด้วยนะฮะ การมาท่องเที่ยวสถานที่สาธารณะแบบนี้ ก็ควรที่จะมี กฎกติกามารยาทนะครับอย่าล้ำเส้น ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นนะฮะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ย ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหานะ เราออกมาด้านนอกแล้วเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยก็ต้องทำใจบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำการของ อุทยาน เอาละ ตอนนี้ลงเนินบ้างละ มีขึ้นก็ต้องมีลงฮะเอาละตอนนี้เบาแรงแล้วลงเนินแล้วนะ ลงขาไปขากลับก็ต้องขึ้นอยู่ดีแหละครับ ขึ้นขึ้นลงลง เอาอะไรแน่นอนนะฮะ ผมก็วิ่งมาถึงปากทางถนนลาดยางแล้วนะฮะระยะทางสองกิโลเมตร ตรงนี้เดี๋ยวผมคิดว่าจะไปต่ออีกสักโลเศษๆนะ ไปกลับจะได้ระยะสักเจ็ดกิโลปากทางเข้าทางนี้จะไปน้ำตกตาดหมอกอีกสิบหกกิโลเมตรส่วน ทางนี้ก็จะกลับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อีกสิบแปดกิโลเมตร นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์ผมเข้าใจแล้วครับเพื่อนๆตรงทางที่ผมวิ่งมาจากลานกลางเต็นท์น่ะเนี่ยคือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินั่นเองนะครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนี่นะครับมันมีป้ายบอกตรงนี้นะฮะก็จะมีสถานีทั้งหมดเจ็ดสถานี ก็จะไปตามทางที่ผมวิ่งลงมาเนี่ยแหละครับ ผ่านสถานีโป่งเทียม ไผ่ซางไผ่บง ไผ่หกการฟื้นคืนสภาพป่าหลังสิ้นสุดสัมปทานทำไม้ลานชมดาว แล้วก็ผืนป่าอีสานตะวันตกสถานีสุดท้ายระยะเวลาการเดินทางเดินเท้าครึ่งชั่วโมงจักรยานห้านาทีตรงนี้นะครับความลาดชันเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ตามแผนที่เลยครับเพื่อนๆ คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทางนำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวลานชมดาวซึ่งก็เป็นจุดชมทัศนียภาพตัวเมืองเพชรบูรณ์ที่ดีที่สุดเส้นทางไม่ลาดชันนักสามารถเข้าถึงได้สะดวกนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเดินเท้าหรือว่าปั่นจักรยานหรือว่าขับรถยนต์ตลอดเส้นทางท่านจะได้รับรู้ถึงความเกี่ยวพันกับโป่งเทียมกับต้นไผ่แล้วก็กับการฟื้นคืนสภาพป่าหลังสิ้นสุดสัมปทานการทำไม้ของบริษัททำไม้อัดแล้วก็ผืนป่าแห่งนี้ก็คือกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวหรือผืนป่าอีสานตะวันตก หนึ่งในสิบเก้าผืนป่า กลุ่มสุดท้ายของประเทศไทยซึ่งยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่และก็อยู่ใกล้เมืองเพชรบูรณ์มากที่สุดเพียงสิบสองกิโลเท่านั้นข้อมูลรายละเอียดความเป็นมาอย่างนี้นะครับเพื่อน สภาพป่าตอนนี้นะ มันก็จะ มีแต่ไม้เลื้อยปกคลุม ปกคลุมต้นไม้ทั่วทั้งบริเวณทั้งเขาทั้งลูกนะ แบบนี้ฮะ ไม้เลื้อยเขาจะเป็นใหญ่เลยช่วงนี้ ดูนี่ฮะ ไปทุกหนทุกแห่งเลย ทางขวามือ นี่นะครับไม้ใหญ่เว้นซะแต่ไม้ใหญ่นี่แหละ ยังขึ้นไปไม่ถึง ป่ากล้วยแถวนี้นะฮะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นแหล่งน้ำนะฮะ ยอดไม้ทั้งสองฝั่งกำลังโน้มตัวเข้าหากันเรากำลังจะเป็น ผืนป่าผืนเดียวกันแล้วอีกไม่ไกลนะเดี๋ยวลมมาเอ็นไปเอ็นมาแล้วก็ถึงกันแล้วยอดไม้ทั้งสองกำลังเชื่อมโยง ต่อกันระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาพยายามเข้าอีกไม่ไกลแล้วนะจะต้นไม้ ถึงนะครับ นี่เลยถ่ายรูปตรงป้ายนี้เลยครับ ผมออกมาได้ประมาณสามกิโล สามจุดหนึ่ง กิโลนะเดี๋ยวผมวิ่งกลับดีกว่า นะ เพราะว่าไม่แน่ใจเดี๋ยว อาจจะท้องฟ้าอาจจะมืดเร็วกว่าปกติ พอตกเย็นมานะฮะนักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ ขับรถ สวนผมผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกสิบเต็นท์เห็นจะได้นะเพื่อนๆแต่ว่าก็รองรับนักท่องเที่ยวได้ จำนวนเยอะพอสมควร น่าจะได้ได้หลายสิบเต็นท์อยู่นะครับ ต้นหวายนะขึ้นแซมระหว่างต้นไม้ต้นใหญ่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแปลงป่าที่เขาปลูกขึ้นมาใหม่นะ เนี่ยนะครับ หวายต้นขนาดเท่าๆกันแซมขึ้นมาระหว่างต้นไม้ต้นใหญ่ ได้ยินเสียงอะไรนะลงมาจาก กิ่งไผ่ต้นนี้นะ น่าจะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ไม่เห็นตัวนะ ผมคิดว่ามันมันน่าจะเห็นผมอะฮะมันก็เลย รีบหลบหนีไป ตรงนี้เป็นทางน้ำลงไปนะเป็นกอไผ่ กอขนาดใหญ่เลยแล้วก็เป็นทางน้ำลงไป ทางดินที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาเฉอะแฉะเนี่ยก็อาจจะเละเป็นโคลน อาจจะรถเข้าไม่ได้ด้วยนะฮะทั้งรถเล็กและรถใหญ่นะฮะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเนินอยู่นะครับเพื่อนๆ สมาชิกเริ่มมากันแล้วนะ กำลังจะหมดไปอีกหนึ่งวันนะวันนี้ อายุเราก็จะน้อยลงไปอีกหนึ่งวัน เช้าวันใหม่อันสดใส กับกาแฟถ้วยโปรดครับ อยู่ที่ไหนทักทายกันมาได้นะครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนขอให้มีความสุขนะครับ ทุกสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่ทำหน้าที่ของมัน เราจะอยู่ร่วมกันโดยที่จะไม่เบียดเบียนกัน และจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เดินทางมาจนถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว MENAT ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ใน episode หน้า ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ